อืม
มองไปมองมาจมูกจะเหมือนเลยนะเนี่ย มันอย่างงี้แต่แล้วมองมองไม่ใช่ละจมูกมันได้แบบแบบ อุ้ยดูไม่ได้หรอกกว่าจะน่าจะเปลี่ยนได้
เยอะ
อีกเยอะ
ว่าหน้าเหมือนใคร ตอนโตโน่
ให้มึงเดี๋ยวมึง เนี่ยมึงตั้งท่าดีเดี๋ยวมึงพลาดลงไปมึงยุ่งเลยบอก
อืม อืม
เด็กๆนี่
จะเอ๊ะ อืม อืม จะเอ๊ะ อืมดิ้นเก่งจังเลย อายุ13 วันดิ้นเก่งจังเลย ฮะ น้องเอสอายุ13 วันดิ้นเก่งมากๆเลยครับ ยอมแพ้ครับ เวงตื่นแล้วล่ะครับ น้องเอสตื่นแล้วเหรอ เป็นไงบ้างเมื่อคืนนอนหลับสบายเลยเนอะ หลับสบายจริงๆเลยตื่นแล้วก็ยังกินนมก็ยังจะหลับอีกนะ ใช่ไหมมามาว่าไงหลับเปล่า
หลับ
อื
เมื่อคืนนี้เด็กดีมาก
ม ใช่เด็กดีมากๆเลยนะ เป็นไงบ้างครับลืมตาดิยังไม่ลืมตายังจะหลับต่ออีกฮะ สลบไปแล้วมั้งหลับเลยเหรอ หลับเลยยิ้มเป็นหรือเปล่า ครับ น้องเอสน้องบุ๋งเวงบิดขี้เกียจอุ้ย น้องเอ็มเวงบิดขี้เกียจ น้องเอสอุ้ยทำอะไรอยู่เนี่ยยืดเส้นยืดสายเหรอ อุ้ยเออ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  เออเออ
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว ฮ้าว บุ๋งเว้งตื่นแล้วเหรอครับนอนเต็มอิ่มเลย โอ้ตาโตเลยตาโตเลยคิดอะไรอยู่วางแผนการอะไรอยู่ไหมเนี่ยฮะ บุ๋งเว้งวางแผนการอะไรอยู่เปล่า ฮะ ตาโตเลย โอ้ยบิดขี้เกียจหรือว่ายอมแพ้แล้วครับเหรอ ยอมแพ้แล้วครับอ้าวตื่นแล้วตื่นแล้วบุ๋งเว้ง โอ้กางแขนเลยโอ้โห ท่าอะไรครับเนี่ยฮะ โอ้ยท่าอะไรครับท่าอะไรครับท่าอะไรครับ โอ้ยอะไรครับ โอเคพอแล้วพอแล้ว อากุอากุอากุ อากุอากุอากุ กู อากุอากุอากุ กูอากุ อากุอากุอากุ อากุอากุอากุ อากุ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  เสียงเงียบแล้วอ่ะ ฮะพอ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 ไม่ต้องทำ น้องเอสตื่นแล้วเหรอครับ นอนนิ่งเลยคิดอะไรอยู่ น้องเอส เรียบร้อยจริงๆเลยวันนี้เมื่อคืนนอนเต็มอิ่มเลยสิใช่ป่ะ เมื่อคืนดีมากเลยนะไม่กวนเลยนะไม่กวนป๊าป๊าไม่กวนหมาม้าเลยนะน้องเอสใช่เปล่า ฮะ นอนเล่นเลยเถอะนะนอนเล่นไป จะเอ๊ะ น้องเอสทำอะไรอยู่ครับบุ๋งเวงอุ้ยอุ้ยหล่นแล้วบุ๋งเวง จีคันทำของเล่นหล่นเลย เล่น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  บุ๋งเวงเอ๊ เอ๊ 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 ทำอะไรอ่ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะบุ๋งเวง บุ่งเว้งน้องเอส เอ้ บุ่งเว้ง เอสให้ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ เออ อืม เออ เออ เอ๊ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ อะ มองลาย ทำอะไรครับ เจอ เจอ ทำอะไร เอ๊ะวันนี้ไม่หลับไม่นอนเลยนะ อะ ทำอะไรครับ อะ หนูทำอะไรอยู่ เล่นต่อไปเล่นเล่นนะ
No more monkeys jumping on the bed. No more monkeys jumping on the bed. Four little monkeys jumping on the bed. One fell off and bumped his head. Mama called the doctor and the doctor said, No more monkeys jumping on the bed. No more monkeys jumping on the bed. Three little monkeys jumping on the bed. One fell off and bumped his head. Oops! Mama called the doctor and the doctor said, Oh no! No more monkeys jumping on the bed. No more monkeys jumping on the bed.
อ่า อ่า
อะไร
นอนตื่นแล้วนอนเต็มอิ่มไหมเออเพิ่งตื่น เออ เดี๋ยวยังจะมาทำหน้าอย่างนี้อีกฮะ ฮะ
นอนไปแค่1 ชั่วโมงเองอะ
อืม